มดแบกน้ำหนักได้มากกว่าตัวเอง8 ถึง 10 เท่า ดูความอึดมันตอนนี้พยายามหาจูมดกินอยู่ แต่หายากมากเลยต้องใช้กล้องจุลทรรศน์ ต้องกินแต่จูด้วยนะถ้ากินตัวไปสมรรถภาพจะลดลงกว่าเดิม ข้ามเรื่องจูไปเพราะหนูเป็นเด็กลุงขอโทษลุง18 15ลุงเขียนในบัตรนั้นแล้วโอ้ท่านหนู จริงๆลุงดูใสสะอาดอย่างนี้จริงๆลุงอยากจะมีเดี่ยว dark side มากเลยลุง ลุงมีเรื่องลามกเยอะแยะเลยหนูลุงผ่านอะไรมาเยอะ ทำนองเป็นของวัชรวลีแล้วกันนะคิดว่าผมพยายามจะทำไปทำนองนั้นแต่ผมร้องไม่เก่งหรอก ในวันที่กทมต้องเลือกผู้ว่า ในวันที่กทมต้องเลือกผู้ว่า มีคนหลายคนสมัครให้เราเลือกกา อย่างเสรี สุขุมพันธ์ สุหฤทเสาไฟฟ้า โพธรรมาเสาไฟฟ้านำโด สุขุมพันธ์เลยออกมาร้องไห้โชว์ จะทำต่อ อุโมงค์ยักษ์น้ำฟุตซอลกล่องดำมี ยังจะทำอีกเลย ฉันไม่รู้ว่าโพเหล่านั้นมันไปสำรวจแถวไหน ฉันแค่รู้ว่าสำหรับฉันนั้นมีผู้ว่าในใจ เขาคนนั้นคือ ลีนาจัง ปากเธอเหมือนกระโถน ตาไม่ดีอ่านไม่เห็น อ่านไม่เห็นโทษที ปากเธอเหมือนแม่ค้า ยังเสี่ยงอยู่ ปากเธอเหมือนนางฟ้า ปากเธอเหมือนนางฟ้าไม่เคยกลัวใคร เธอก็พร้อมจะไฟ รถทางฝั่งทน สเลิมก็ยังกลัวชีวิตไม่กล้าท้าชนรับรองเธอด่ากระจายได้ทุกคน เปลี่ยนเรื่องดีกว่า เพราะจอห์นวินยูเพิ่งโดนไปหมาดๆคุณสุหฤทธิ์ก็เพิ่งโดนโอ้โห ฟังแล้วอย่าไปโพสต์ต่อโอเค ลีน่าจังด่าถึงแม่ มันเป็นไปอีกใบหนึ่ง ก็บอกแล้วไม่อยากเลิก ไม่รู้ไปไหนเจออะไรก็ได้ ข้ามเรื่องนั้นไป ทำนองเดิมก็ได้อยู่ทำนองเดิมคือมั่วมันมีหลายเพลงเดี๋ยวมาฟังไปแล้วกันนะ ตอนนี้ความเดิมจากตอนที่แล้วผมรักกันกับลีน่าจังแล้วนะดีกันแล้วข้ามช่วงนั้นไปเลย อยากให้คนไทยไม่ต้องแบ่งพรรค ดูดีไหมอยากให้คนไทยไม่ต้องแบ่งพรรค อยากให้เหมือนกับตัก รักตักอยากให้เหมือนกับตัก รักที่บุญชัย เงินไม่สำคัญ เงินไม่สำคัญเท่าการตั้งครรภ์รู้ไหม สัญญาว่าจะอิจฉาคู่นี้ตลอดไป อยากให้สภาดูเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง ไม่ตัวอย่างที่เขารักกันนะ อยากให้สภาได้ดูเรื่องนี้เป็นตัวอย่าง เพื่อจะเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นบ้าง พี่ฝ่ายค้านพี่ฝ่ายรัฐบาลพี่สวพี่สสพี่เสื้อแดงพี่เสื้อเหลืองพี่เสื้อหลากสีพี่ทะเลาะกันกูรำคาญบ่องตรง ฉันไม่รู้ว่าท่านเหล่านี้ทะเลาะกันเพราะคนไหน ฉันไม่รู้ว่าท่านเหล่านี้ทะเลาะกันเพราะคนไหนและไม่รู้ว่าคนคนนั้นจะได้กลับบ้านเมื่อไหร่ แต่ฉันวิงวอนกับเธอแค่เพียงสายตา อยู่ต่อเลยได้ไหม อยู่ต่อเลยได้ไหม อยู่ต่อเลย ที่ดูไบ เธอก็รู้นโยบายมีคนจัดการหมดแล้วตอนนี้ อยากให้คุณยิ่งลักษณ์ ได้เป็นนายก ต่อไป อีกหลาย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 ปี งวดนี้ทะเบียนอะไรรถตู้เธอ งวดนี้แม่ผมก็ใส่เป็นหลายพัน เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับรักทุกคนมากครับ รัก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 
อะไรนะ คืน
เดินเดินนะตักสองมือ อะไรวะ แบงค์อะ
เออ
แบงค์อะ
แบงอะไรอ่ะ
ไม่รู้แบงค์หรือใบนะ
คน
2 ชั่วโมงครึ่ง